สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะ อยู่ใน2เกม MIR4 นะฮะ นานๆจะเข้ามาเล่นนะฮะก็ผมจะว่าจะเล่นจริงจังดูนะครับ อยากรู้ว่าจะได้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เล่นทั้งวี่ทั้งวันเนาะก็ตอนนี้ก็เล่นมาได้ 2-3 วันแล้วนะฮะ แต่ว่าจะเล่นเต็มวันเนี่ยคือเล่นไม่ได้นะครับ ผมว่าผมติดตรงที่ว่าไปฉีดวัคซีนแล้วเป็นไข้นะฮะกับที่ว่า ช่วงเนี้ยไปโรงเรียนนะฮะไม่ช่วงนี้นะฮะคือเปิดเทอมไปโรงเรียนนะฮะ เนี่ยทุกคนถามว่าทำไมเล่นนะฮะตัวละครผมน่ารักอ่ะดูดิดูน้องเนี่ยน้อง น่ารักใช่ไหมล่ะนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะ วิธีการทำเงินเนี่ยก็แค่เราเล่นนะฮะก็มีไม่กี่อย่างนะครับแค่เราเล่นทำ quest นะครับทำ quest นะฮะ หา quest ที่เป็นภารกิจนะครับที่มีแร่ทมิฬนะฮะ เป็นแร่ทมิฬอันนี้นะฮะ ถ้าเราเก็บได้100,000นะฮะก็จะสามารถเอาไปแลกในส่วนของเหรียญดาโก้ได้นะครับ เอาไปแลกในส่วนของเหรียญดาโก้ได้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนเหรียญดาโก้นะครับ ก็เราก็เหรียญดาโก้เนี่ยไปขายเป็นเงินจริงได้เหรียญดาโก้ก็เป็นคริปโตนะครับเกมนี้ก็ เป็นเกม NFT เกมหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นเกมบนบล็อกเชนนะประมาณนี้นะฮะว่าไงดี ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีการขุดแร่นะฮะแล้วก็หาได้จาก map ทั่วไปนะฮะไม่ใช่ map ทั่วไปเขาเรียกอะไร มันจะเป็นเหมืองอะผมจำชื่อ map ไม่ได้นะฮะ กับใน portal นะฮะจะมีจัตุรัสเวทมนต์กับยอดเขาลับแลนะฮะผม ลงจัตุรัสเวทมนต์แล้วนะฮะ ก็ในยอดเขาลับแลก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะผมก็มาแนะนำเกมเฉยนะฮะสั้นๆแค่นี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำในส่วนการทำ quest auto เหมือนกันนะฮะก็ ถ้าเราไม่ว่างเนี่ยกดรับ quest auto นะฮะ เลือก quest นะครับเราอยากทำอะไรนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกม MMORPG ทั่วไปนะครับเราอยากได้อะไรเราก็ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะฮะก็จะได้ผ่านอะไรพวกนี้ไปได้ไวขึ้นนะฮะ ก็ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับก็ใครมีอะไรก็แนะนำกันได้นะฮะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะเพิ่งเวล40นะครับก็ ยังไม่เคยแลกออกมาเป็นเหรียญดาโก้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อยาก earn จากเกมอะไรขนาดนั้นนะครับผมมา เล่นขำๆก่อนนะครับเพราะว่าน้องน่ารักครับแค่นั้นแหละ ผมชอบนะฮะชอบตัวละครเกมนี้นะฮะรู้สึกว่าสร้างมาแล้วแบบ เนี่ยน้องน่ารักอ่ะดูดิทุกคนดูความตะมุตะมิเนี่ยโอ้โห ภาพก็ค่อนข้างสวยนะฮะนี่ผมปรับต่ำออกผมปรับต่ำสุดหมดเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าไปในแมปคนเยอะๆนี่คือผมแหลกนะฮะ ปรับสูงแค่ frame rate นะครับ อันนี้คือภาพต่ำนะเนี่ย จริงๆปรับสูงนี่สูงหมดนี่ก็สวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ใครสนใจเข้ามาเล่นได้นะครับ สายฟรีสร้างเงินจากเกมนี้ได้นะฮะ สายฟรีเข้ามาทำเงินจากเกมนี้ได้นะครับ สร้างรายได้ได้นะฮะ ก็มาแนะนำเกมเฉยๆนะครับ ส่วนที่ว่า ผมจะมาลงรีวิวในอะไรก็ อันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะครับ อาจจะเป็นจัตุรัสเวทมนต์นะฮะ หรือว่ายอดเขาลับแลนะครับ ก็รอดูคลิปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมมาป้ายยาเฉยนะ ก็มันน่ารักอ่ะ สำหรับใครไม่มีอะไรเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ